นายเลียงผังพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมุกดาหารเปิดเผยกรณีผู้ปกครองนักเรียนยื่นคำร้องขอรับเงินค่าบำรุงการศึกษาที่ไม่ได้จัดกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ โดยเฉพาะโครงการแหล่งเรียนรู้ทัศนศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกคนละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท รวมทั้งหมด เจ็ดร้อย คน เพราะว่าหลังเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ ผู้อำนวยการโรงเรียนมุกดาหารระบุว่าหลังจากได้รับคำร้องจากผู้ปกครองก็หารือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งมีความเห็นตรงกันว่าให้คืนเงินผู้ปกครองไปนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยอนุมัติเงินการศึกษาคืนบางส่วน ในส่วนที่ไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ ทางนี้โรงเรียนจะเร่งทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ปกครองเพื่อคืนเงิน โดยโอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือให้ผู้ปกครองมาติดต่อรับเงินได้ที่โรงเรียนครับ